ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມື້ນີ້ກໍພົບກັບສາວนางพาแซ่บຄືເກົ່າເນາະພີ່น้องเนาะ ມື້ນີ້สาวนางก็ได้ออกมาຮັບເອົາย่า ย่าเพิ่นบ่สบายเด้อพี่น้อง เพิ่นได้มานอนพักอยู่เฮือนป้าอยู่นอกพี้แหละ และสาวนางก็สิมาຮັບເອົາเพิ่นไปกวดอยู่สะหวัน โฮงหมอแขวงพู้นแหละ เพิ่นมาบ้าน มาแต่บ้านวานนี่แหละ และมื้อนี้สาวนางก็สิมาຮັບເອົາเพิ่นไปกวดอยู่โฮงหมอแขวง บ่าวอู้มเพิ่นก็เลยหยุดแล่นรถ แต่สิมาຮັບເອົາเพิ่นไปกวด เพิ่นบ่สบายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วสาวนางก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ไปหาเพิ่นก่อน <laughs> บัดนี้เฮาก็เข้ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮือนป้าของสาวนางเด้อพี่น้อง บ่าวอู้ม <laughs> น้องมิว
สบายดี สบายดี สบายดีจ้า
<laughs> สิพากันไปไสลูก
พาแม่ใหญ่ไปกวดอยู่สะหวัน
เออ แม่ใหญ่เป็นหยัง
เป็นไข้
เป็นไข้ แม่ใหญ่บ่สบายเนาะ แม่ใหญ่แล้วแหละ เตรียมเครื่องหา ยังติ สาวนางก็ได้ถ่ายพี่น้อง <laughs> นี่เพิ่นออกมาแล้ว แม่ <laughs> แม่จ้า <laughs> แม่ สบายดีแน่
สบายดี
<laughs> เป็นจั่งใดนอนคืนนี้บ่ได้เจ็บหัวบ่ซะแม่
บ่
แต่ว่าเป็นน้ำอาบน้ำหอมมาบ่จังเนาะ ยังบ่ทันได้กินข้าวติบ่
ยังแล้ว ยังบ่กวด
ไป
เฮาบ่ได้ถืออันนั้น
อันใด ผ้าปิดปาก
ที่มาแวะธาตุอีหัง
พาย่าออกไปกวดแล้วก็มาแล้วก็สิแวะพระธาตุอีหัง เฮือนป้าเพิ่นเฮาก็เฮ็ดแล้วเด้อพี่น้อง สาวนางก็บ่ได้สู่มาถ่ายดอก บัดนี้เฮาก็ไปฮับชมกันอยู่สะหวันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยน้องมิว <laughs> ก็ไปกับป้านำเด้อจ้าพี่น้อง มีป้ามีย่ามาฮับเอาเพิ่นไปนำ เพิ่นยังเตรียมเครื่องอยู่ สบายดีแน่ <laughs> ไป บัดนี้เฮาก็เดินทางไปกวดกันต่อ
ไปคลินิก
ไปคลินิกเอาเนาะ ออกแต่คลินิกเฮาก็จั่งพากันแวะบรรทัดเอา
แกะแบบใดนี่
กินเลยลูก กินเลย ดกๆ นะ พากันเก็บหมากถั่วแห่เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้จะพากันเตรียมขึ้นรถกลับไปกวด
มัน
ฮูบ่ได้เลิกบ่แม่
มันขี้ดินอ่อน
ย่าเพิ่นขุดกะปูมาต้อนมื้อวานนี้ พากันขั่วใส่ไข่กิน บัดนี้เฮาก็เกียมขึ้นรถกันเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันพู้นแหละ บัดนี้เฮาก็ได้เข้ามาฮอดสะหวันแล้วเด้อจ้า ສຽງລົດບ້ານນອງ.
ຄລີນິກວິດອັນນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ຄລີນິກວິດ ວົງວຽນໄດໂນເສົາເດ້ ມັນຢູ່ຂວາມືຫັ້ນເດ້.
ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເດ້ ຢູ່ຂວາມື. ຄລີນິກເປີດໃໝ່ ເດ້ ຄົນກໍຫຼາຍລະ.
ມັນຄົນຫຼາຍໆນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ
ບໍ່ ລົດຫຼາຍໆນີ້ບໍ່?
ແມ່ນໆ ໄປຮອດຄລີນິກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລີນິກເພິ່ນ
ເນາະ ຈອດຢູ່ນອກນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ຈອດນອກເອົາ.
ນີ້
ຮອດຄລີນິກແລ້ວ. ບັດນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຮອດແລ້ວເດີຈ້າ. ພາແມ່ໃຫຍ່ເພິ່ນລົງໄປກວດກ່ອນ ແຖວເສັ້ນວົງວຽນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ເຈັບຫົວເຂົ່າເຍີະໆ ນີ້ແຫຼະ ຊື້ຢາໃຫ້ກິນນີ້ແຫຼະ.
ເຊົາເລີຍຫວາ? ຄລີນິກກວດພະຍາດຄົບວົງຈອນເດີພີ່ນ້ອງ ກວດພະຍາດທົ່ວໄປເລີຍ. ເຂົ້າໄປໃນເພິ່ນຈະບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍເດີພີ່ນ້ອງ ຖ່າຍແຕ່ແຖວນອກໆນີ້ແຫຼະ ສາວນາງກະ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຖ່າຍເດີ ເຂົ້າໄປໃນເດີ. ທ່ານໝໍເພິ່ນຊິຖາມກ່ອນເດີ ຖາມຊື່ຖາມສຽງ.
ສະບາຍດີອ້າຍ ມາກວດພະຍາດບໍ່?
<laughs>
ແມ່ນ້ອງທຽມເນາະ. ນາມສະກຸນຫຍັງແມ່?
ເຄື່ອງເພິ່ນຄືຊິທັນສະໄໝຢູ່ທາງໃນນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຊິຖາມອາການກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໄດ້ເຂົ້າໄປກວດທາງໃນ. ເພິ່ນກໍໄດ້ຂ້າເຊື້ອໃຫ້ແລ້ວ ເພິ່ນຈະໄດ້ເຂົ້າໄປທາງໃນເດີ ໃຫ້ແມ່ເຂົ້າໄປທາງໃນ ຖ້າສາວນາງກໍຊິຖ້າທາງນອກນັ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນ ສາວນາງກໍໃຫ້ປ້າເຂົ້າໄປເດີພີ່ນ້ອງ ສາວນາງຊິນັ່ງຖ້າຢູ່ນອກເອົາ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກເຂົ້າໄປຫຼາຍຄົນຫັ້ນນະ. ຄົນກໍເຂົ້າມາກວດຫຼາຍໆ ຍັງຖ້າຢາ ເພິ່ນເຂົ້າໄປເອົາຢາຢູ່ໃນ ເພິ່ນວາງຢາໃຫ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ວ່າອາການເພິ່ນເປັນແນວໃດ ຖ້າເພິ່ນອອກມາກ່ອນຈັ່ງຊິຖາມເພິ່ນວ່າອາການເພິ່ນເປັນແນວໃດຫັ້ນນະ. ກວດແລ້ວແລ້ວ ມີແຕ່ຖ້າວາງຢາເພິ່ນອອກມາກ່ອນ ສາວນາງກໍໄດ້ນັ່ງຖ້າຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ນ້ອງມິວເພິ່ນກໍ พากันออกมากินข้าวกันเด้อพี่น้อง ผลกวดย่าเพิ่นยังบ่ทันได้ออก ออกแล้วบ่แม่
ยัง
ยังเนาะ
มันออก
เพิ่นกวดถ้าว่าได้ซะแม่
เพิ่นเล่าว่า เป็นกระดูกโป่ง
กระดูกโป่ง
ในลำคอ
ในสันคอนี่นี่ฮะ
แล้วก็
บ่ให้เฮ็ดเวียกหนักบ่บัดนี้ฮะ
แล้วก็เพิ่นว่า เลือดน่ะขึ้นมาเลี้ยงสมองนี่นะ แต่มันขึ้นบ่ได้ มันตันนะ
เออ แบบกระดูกโป่ง
แต่มันเป็นตีบเป็นหยัง แต่มันก็เลี้ยงบ่
แบบเส้น แบบเลือดบ่ไหลขึ้นสมอง แบบหล่อเลี้ยงสมองบ่ทันเนาะ
แล้วก็เป็นเจ็บหัว
เจ็บหัว
ว่าให้มาสักยาอีก
วันนี้แล้วเพิ่นสิให้มาสักยาเด้อพี่น้อง ให้มาใส่ยา สาวนางก็พากันออกมากินข้าวก่อน เพราะว่าอีแม่เพิ่นยังบ่ทันได้กินข้าวเช้า เพิ่นพาเพิ่นมากวดก่อน แต่พากันออกมาซื้อแนวอยู่แนวกิน กินข้าวก่อน จั่งเข้าไปใส่ยาใหม่อีกบัดนี้ค่ะ แล้วพากันออกมาก่อน เพิ่นหิวข้าวแฮง <laughs> บัดนี้พากันได้ลงมาฮอดฮ้านข้าวเด้อพี่น้อง ส่วนแม่ใหญ่หาซื้อปิ้งปลาให้ลาวกิน ส่วนสาวนางป้า แล้วก็บ่าวอุ้มน้องมิวจะพากันกินอันนั้นเอา กินก๋วยเตี๋ยว หรือว่าเฝอน้ำตกหั้นนะพี่น้อง แล้วมาฮอดฮ้านแล้ว เอาอันนั้นก็ได้ เอาเฝอน้ำตกก็ได้ พากันสั่งอาหารก็ได้พี่น้อง เอาเฝอน้ำตกก็ได้ นี่เฝอน้ำตกเฮาสั่งกันมาเด้อพี่น้อง บ่าวอุ้ม แล้วก็ป้า ป้าเพิ่นเฝอน้ำใส ส่วนอีแม่หาเพิ่นกินปิ้งปลาเอา เพิ่นกินเฝอบ่แล้ว แล้วก็ซื้อปิ้งปลามาให้เพิ่นนั่งกินนำกัน ร้านอาหารตามสั่ง เอาคลิปนี้สาวนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บไปเด้อจ้า พี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง